สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ ต๋อนค่ำต๋อนเย็นวันนี้ผมจะเลิกงานแล้วนะครับ ผมปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อแปลงเพาะกล้าของผมครับ แปลงเพาะกล้าแปลงแรกนี่ครับ ก็เป๋นข้าว กข 6 แบบต้นสูง ซึ่งมีอายุได้ 8 วันวันนี้แล้วนะครับ ผมจะนำไปปลูกหื้อลูกกล้าในวันตี้ 7 กรกฎาคม 66 ตี้จะเถิงนี้นะครับ ก็ครบ 15 วันก็ไปปลูกในวันนั้นเลยนะครับ ณ วันนี้เปิ้นมีอายุได้ 8 วันนะครับ ผมเพาะวันตี้ 23 มิถุนายนตี้ผ่านมานะครับ วันนี้วันตี้ 30 มิถุนายนนะครับ อายุได้ 8 วันนะครับ ความสูงก็ประมาณ 7 เซนติเมตรนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ 7 เซนติเมตร เป๋นข้าว กข 6 แบบต้นสูงครับ อายุได้ 15 วันก็จะไปปลูกแล้วนะครับ นะครับ มาผ่อแหมแปลงนี่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แปลงนี่เป๋นข้าวน่าน 59 นะครับ ข้าวน่าน 59 นี่ ผมเพาะเมื่อวันตี้ 26 มิถุนายนตี้ผ่านมานะครับ อายุได้ 4 วันนะครับ อายุได้ 4 วันก็เป๋นหน้าต๋าเป๋นจาอี้นะครับ ข้าวน่าน 59 นี่เป๋นข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ต้นเปิ้นก็จะบ่สูงครับ ความยาวของกล้านี่ก็จะยาวจ้ามานักครับ อายุในก๋านนำไปเพาะปลูกนะครับ ก็ 20 วันนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ 20 วันผมก็จะไปปลูกหื้อลูกกล้านะครับ ต่างจากข้าว กข 6 นี่ครับ ข้าว กข 6 ต้นสูงนี่ครับ เปิ้นมีความยาวเร็วมากครับ มีความยาวไวนะครับ ผมก็นับอายุตั้งแต่เริ่มเพาะจนถึงวันปลูกเลยนะครับ 15 วันนะครับ ผมเพาะวันตี้ 23 มิถุนายน จะไปปลูกหื้อลูกกล้าวันตี้ 7 กรกฎาคมนะครับ นับหนึ่งจากวันเพาะเมล็ดนะครับ จนถึงวันตี้ 15 วัน ในวันตี้ 7 ปู้นนะครับ 15 วันก็พร้อมปักดำได้เลยนะครับ ในส่วนของแปลงนี้ครับ นี่ครับ ก่ำลังจะอายุได้ 4 วันนะครับ เป๋นข้าวพันธุ์น่าน 59 ครับ ผมลงแปลงไปได้ 2 วันอยู่นะครับ เพราะว่าเพาะแล้วจะต้องมาบ่มไว้ 2 คืนครับ นี่ลงแปลงผ่านไป 2 วันกับวันนี้นะครับ อายุได้ 4 วันอยู่นะครับ ข้าวน่าน 59 นะครับ ผมจะหื้อกล้าพันธุ์มีอายุได้ 20 วันครับ ผมจะนำไปปลูกหื้อลูกกล้านะครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้มือใหม่ หรือว่าจะฮับจ้างเพาะกล้าแล้วก็ดำนานะครับ ก็หื้อดูคลิปนี้นะครับ เพื่อเป๋นประโยชน์กับป้อแม่ปี้น้องเน่อครับ ข้าวน่าน 59 นี่ เป๋นข้าวพันธุ์เตี้ยครับ ความยาวของกล้านี่นะครับ ก็จะยาวจ้าครับ กล้าตี้เหมาะสมในก๋านปักดำกับรถดำนานะครับ ก็มีความยาว 15 เซนติเมตรนี่นะครับ เหมาะสมตี้จะนำไปปักดำครับ ถ้ายาวกว่านั้นเฮาก็ต้องตัดปลายทิ้งนะครับ อย่างข้าว กข 6 นี่นะครับ ยาวไวมากครับ ยาวไวครับ ถ้ายาวเกิน 15 เซนติเมตรครับ ผมต้องนำเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ติดสายเอ็นมาตัดปลายใบทิ้งนะครับ ทุกๆ ปี๋ก็ทำจาอั้นนะครับ แต่ดูตี้ความยาวของกล้าแหมทีแหมกำนึ่งนะครับ ว่าจะมีความยาวเกิน 15 เซนติเมตรก่อ ยาวเกิน 15 เซนติเมตร ผมต้องตัดปลายทิ้งนะครับ แต่ข้าวน่าน 59 นี่ครับ เป๋นข้าวตี้ยาวจ้าครับ อายุ 20 วัน จะพอดีกับ 15 เซนติเมตรนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป๋นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ตี้นำมาฝากป้อแม่ปี้น้อง สำหรับป้อแม่ปี้น้องตี้ซื้อรถดำนามา จะมาฮับจ้างเพาะกล้าแล้วก็ปลูกหื้อลูกกล้านะครับ เฮาต้องศึกษาเกี่ยวกับกล้าพันธุ์ข้าวก่อนนะครับ กล้าพันธุ์ข้าวนี่เฮาต้องศึกษาดีๆ นะครับ ว่าความยาวของเปิ้นเป๋นจาใด อายุในก๋านปลูก จะปลูกกล้าพันธุ์มีอายุเต้าใด ข้าวแต่ละพันธุ์แตกต่างกั๋นนะครับ แต่ละพันธุ์ก็มีความสูงความเตี้ยไม่เท่ากั๋นนะครับ อย่างน่าน 59 นี่ครับ ก็เป๋นข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวพันธุ์ต่ำนะครับ จะมีข้าวน่าน 59 กข 6 เตี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่ ก็ลักษณะก๋านเจริญเติบโตก็เหมือนกั๋นนะครับ เป๋นข้าวพันธุ์เตี้ยเหมือนกั๋น สำหรับข้าว กข 6 ต้นสูง นี่นะครับ อายุ 15 วัน ผมต้องไปปลูกไปปักดำหื้อลูกกล้าแล้วนะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ 105 ก็ 15 วันเหมือนกั๋นนะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ก็ 15 วันเหมือนกั๋น เพราะว่ากล้าพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ก็มีความยาวเร็วเหมือนกั๋นนะครับ ข้าวหอมมะลิ 15 นะครับ กข 15 นะครับ ก็ใจ๊อายุ 15 วันเหมือนกั๋นนะครับ สรุปแล้วก็คือข้าวตี้เป๋นต้นสูงนะครับ ผมจะหื้อกล้าพันธุ์มีอายุ 15 วัน ผมจะนำไปปลูกหื้อลูกกล้าเลยครับ นัดลูกกล้าในวันปลูกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตี้ผมจะไปปลูกหื้อลูกกล้าก็ต้องนัดลูกกล้านะครับ ว่าจะปลูกวันตี้เท่าไหร่ ผมก็จดใส่ในตารางก๋านฮับจ้างของผมเลยนะครับ สมมติว่านาย ก ปลูกวันตี้ 7 กรกฎานะครับ ผมก็ต้องมาเริ่มเพาะวันตี้ 23 นี่นะครับ นี่ครับ วันนี้เพาะตี้ 23 จะปลูกวันตี้ 7 กรกฎาที่จะถึงเนี่ยครับ เดือนหน้าเนี่ยนะครับ วันนี้วันตี้ 30 มิถุนายนนะครับ ผมเพาะวันตี้ 30 มิถุนายน 66 จะนำไปปลูกวันตี้ 7 กรกฎาคม 66 เริ่มจากวันเพาะจนถึงวันปลูกอายุได้ 15 วันพอดีเลยนะครับ เกี่ยวกับก๋านเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็นำไปปลูกหื้อลูกกล้านะครับ เราต้องศึกษาเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนะครับ ว่าข้าวพันธุ์นี้สมควรตี้จะมีอายุเต้าใดถึงจะนำไปปลูกได้นะครับ เป๋นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ตี้มีประสบการณ์นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องจะเป๋นประโยชน์แก่ป้อแม่ปี้น้อง ตี้จะเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวของตั๋วเองก็ได้นะครับ ตี้มีนานักๆ แล้วก็ ซื้อรถดำนามาเพาะในถาด เพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวจี้นะครับ แล้วก็นำมาวางแปลงเพาะจี้นะครับ สำหรับแปลงเพาะนะครับ ก็ต้องมีน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ต้องใจ๊น้ำเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ อย่าให้ถาดเพาะกล้าข้าวของเฮาแห้งนะครับ เพราะว่าแกลบดำตั๋วนี้นะครับ เฮาเพาะในแกลบดำโดยตรงนะครับ บ่มีดินบ่มีหยังนะครับ ถ้าแห้งแกลบดำจะเป๋นขุย ต้นกล้าข้าวของเฮาจะต๋ายเลยนะครับ เฮาต้องหื้อแกลบดำนี่มีความชุ่มอยู่ตลอดนะครับ เอาน้ำเข้า นี่ครับ เอาเข้าท่วมเลยก็ได้ครับ ถ้าเข้าท่วมแบบนี้นะครับ แบบนี้เปิ้นใหญ่แล้วนะครับ สามารถเอาเข้าท่วมได้แล้วก็ระบายน้ำออกได้นะครับ ถ้าจี้ถ้าก็ เฮาก็เอาน้ำเข้าท่วมได้ แล้วก็ระบายน้ำออกเลยนะครับ ต๋อนกลางวันนี่ผมก็เอาเข้าท่วมนะครับ เอาเข้าท่วมตึงหมดเลยนะครับ ตึงหมดเลย นี่ครับ แล้วก็ระบายน้ำออกนะครับ อย่าหื้อ นี่ครับ อย่าหื้อแกลบดำตี้เฮาเพาะเมล็ดลงไปนะครับ แห้งนะครับ ถ้าแห้งนี่กล้าพันธุ์ของเฮาต๋ายเลยนะครับ ทางตี้ดีก็เอาน้ำเลี้ยงไว้นะครับ เอาน้ำเลี้ยงหื้อแกลบดำนี่ดูดน้ำขึ้นอยู่ตลอดนะครับ แกลบดำก็เหมือนฟองน้ำครับ เมื่อเปิ้นดูดน้ำครับ เปิ้นก็จะดูดน้ำขึ้นมา ดูดน้ำขึ้นมานะครับ ไปเลี้ยงกล้าพันธุ์ของเฮานะครับ นี่ครับ ตั๋วนี้ผมยังดึงฮากหื้อผ่อบ่ได้เตื้อนะครับ อายุยัง 8 วันอยู่นะครับ ข้าว กข 6 นี่ครับ โอ้ ดึงได้นะครับ นี่ครับ อายุได้ 8 วันนะครับ นี่ครับ ดูฮากครับ อายุได้ 8 วัน วันนี้นะครับ สามารถดูฮากได้แล้วครับ ฮากก็เป๋นสีขาวๆ นี่นะครับ นี่ครับ อายุได้ 8 วันนะครับ 15 วันผมก็จะไปปักดำหื้อลูกกล้านะครับ นี่ครับ ปาป้อแม่ปี้น้อง ยามแลงครับ หลังจากตี้ผมใส่แกลบดำ เตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวหื้อลูกกล้าครับ ยามแลงก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อจะอี้นะครับ เป๋นประโยชน์กับป้อแม่ปี้น้องนะครับ นะครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับกล้าพันธุ์ข้าว แล้วก็อายุข้าว อายุกล้าพันธุ์ข้าวนะครับ ตี้พร้อมจะนำไปปลูกว่ากล้าพันธุ์นี่สมควรจะมีอายุกี่วัน แล้วกล้าพันธุ์นี่สมควรจะมีอายุกี่วัน ก็เป๋นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมเน่อครับ จะใดก็จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋ผมนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งหื้อผมอยู่นะครับ ผมจะมีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แค่นี้ผมก็มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ตี้ป้อแม่ปี้น้องมอบหื้อผมนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์นะครับ เอาละครับ จะใดก็คลิปหน้าว่าผมจะไปเยียะอะหยังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นำมาฝากป้อแม่ปี้น้อง ป้อแม่ปี้น้องก็คอยติดต๋ามนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่นะครับ ฮักป้อแม่ปี้น้องจุคู่กู้คนเน่อครับ ขอบคุณครับ